Benefit แบบไหนบ้างที่ลูกค้ายอมจ่ายเงิน ทุกคนจำไว้เลยนะครับ Benefit เนี่ยนะครับโดยปกติแล้วนะครับมันจะมี Benefit ที่มันเป็นพื้นฐานของสินค้า ทุกคนครับประโยชน์ basic ของรถยนต์คืออะไรครับต้องขับเคลื่อนได้ถูกไหมฮะประโยชน์หลักของพื้นฐานของสินค้าเนี่ยส่วนใหญ่คือคุณต้องมีอยู่แล้วแก้วน้ำมันก็ต้องไม่รั่วอะไรประมาณนี้มันก็ต้องใส่น้ำได้ถูกไหมฮะจริงๆ benefit ที่แตกต่างเนี่ยนะครับก็แล้วแต่แบรนด์นะครับแต่บางแบรนด์เขาจะเน้นความแข็งความปลอดภัยถูกไหมฮะอันนี้เขาเริ่ม pop up นะครับสิ่งที่แตกต่างจากคู่แข่งแล้วโดยปกติแล้วสินค้าหลายตัวเนี่ยถ้าเวลาคุณคุยกับลูกค้าที่เขาเคยใช้อยู่แล้วจากสินค้าอยู่แล้วแล้วซึ่งสินค้าส่วนใหญ่มันก็ไม่ได้แบบผิดปกติแก้วน้ำมือถือรถเตียงนอนทุกคนเข้าใจอยู่แล้วนะครับว่า benefit พื้นฐานของมันคืออะไรพวกนี้เวลาเรา present เราจะได้มีหลักมีการว่าเวลาเราจะพูดอะพูดอะไรอย่างเตียงเนี่ยคุณต้องมาอธิบายไหมอ๋ออันนี้ไว้นอนได้นะคะอันนี้ลูกค้าจะบอกว่ามึงตีกูหรือเปล่าใช่ไหมนั้นเวลาเรา present จริงๆแล้วนะครับเราไม่ได้ present benefit พื้นฐานเท่าไหร่เราจะ present นะครับตัว benefit ที่แตกต่างจากคู่แข่งนะครับทุกคนว่าคู่แข่งของ iPhone คืออะไรฮะ iPhone รุ่นเก่านะครับไอสาวก Apple ที่แม่งใช้ตลอดเวลาเนี่ยเวลาขาย MacBook อะคู่แข่งเขาคือ MacBook รุ่นเก่านะครับทุกคนอันนี้ผมโน้ตเลยนะคุณเวลาคุณทำแบนเนอร์นะครับคุณจะทำแบนเนอร์ทำคอนเทนต์คุณทำคลิปอะไรก็แล้วแต่นะครับเวลาคุณจะบอกว่าคุณออกสินค้าใหม่คุณอย่าลืมนะครับอย่าลืมบอกว่ามันต่างจากสินค้าเก่ายังไงเรามาไล่นะครับสมมติเตียงนอนนะครับ basic พื้นฐานคือมันก็ต้องแบบใช้นอนได้อะ benefit ที่ต่างจากคู่แข่งคืออะไรฮะอาจจะหลับลึกอาจจะแบบไม่ปวดหลังถ้าเป็นผมขายเตียงนะผมจะบอกเลยว่าเตียงนุ่มๆทำให้หลังของคุณงอ ผมแม่งกูเขียนแบนเนอร์แบบนี้เลยแม่งขายของได้แบบมหาศาลแล้วนะครับแก้วน้ำก็ต้องใส่น้ำได้ถูกไหมฮะ benefit นะครับของแก้วเยติก็คือควบคุมอุณหภูมินะครับร้อนหรือเย็นก็อร่อยเหมือนเดิมไม่ว่าจะกาแฟร้อนกาแฟเย็นผ่านไป2ชั่วโมงก็ยังอร่อยเหมือนเดิมผมพูดเลยนะเรื่องคอนเทนต์กับเรื่องการขายเนี่ยมันคืออันหนึ่งอันเดียวกันอย่างแยกกันไม่ออกใครเข้าใจการขายเก่งแม่งจะทำคอนเทนต์เก่ง